สวัสดีค่ะ กลับมาพบสาระดีๆในช่องพี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu เองค่ะ วันนี้นะคะปูก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำ อาร์ โอ ซึ่งปูเชื่อมากๆค่ะว่ามีพยาบาลไตเทียมหลายๆท่านมากๆที่ไม่ได้ลง ลงรายละเอียดหรือลง detail ในการในการตรวจระบบน้ำรายวัน เท่าไหร่อ่ะต้องพูดแบบนี้ด้วยความที่แบบว่า เช้ามาเนาะไลฟ์สไตล์การทำงานคือเช้ามาคือมันจะต้องเตรียมเครื่องเตรียมคนไข้เพื่อที่จะเข้าเครื่องฟอกเลือดแต่ทีนี้หน้าที่ในการตรวจระบบน้ำ อาร์ โอ รายวันเนี่ยปูเชื่อว่าหลายๆศูนย์จะ manage ให้เป็นแบบว่าเป็นหน้าที่ของอ่า med nurse เป็นหน้าที่ของอ่า อาร์ เอ็น หนึ่ง อาร์ เอ็น สอง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีหรืออาจจะเป็นน้องใหม่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้หลายๆคนนะคะที่ อ่าไม่ได้ถูก manage ให้ไปดูในเรื่องของระบบน้ำทำให้เราไม่ได้ไปสัมผัสจริงแล้วมันก็ทำให้เราอะจำไม่ได้อ่าวันนี้ปุ๊กก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็อยากจะมาทบทวนในเรื่องเรื่องนี้นะคะเพราะปุ๊กเชื่อว่าถ้าเรานะคะ รู้เกี่ยวกับระบบน้ำ อาร์ โอ ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรู้ลึกไปอีกเนาะในการที่จะสอบผู้เชี่ยวว่า ตรวจรายวันต้องตรวจอะไรบ้างแล้ววิธีตรวจตรวจอย่างไรโอเคไหมวันนี้ปุ๊กก็จะมาทบทวนถามว่าตรวจรายวันจะต้องตรวจอะไรบ้างบอกเลยค่ะว่าในห้องระบบน้ำ อาร์ โอ อ่ะ มันมีอะไรที่ติดตั้งอยู่มันมีอุปกรณ์อะไรเอาง่ายๆตรวจดูทุกอย่างเลยแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันแบ่งปันกันเนาะอ่าส่วนการตรวจรายวันนะคะเดี๋ยวปุ๊ขออนุญาตหยิบแฟ้มแป๊บหนึ่งอันนี้เป็น ทุกศูนย์ค่ะจะต้องมี แฟ้ม ตรวจเช็คระบบน้ำรายวันอ่าซึ่งปูก็มีเหมือนกันนะคะในส่วนของปูแล้วในแฟ้มจะให้ดีเราก็จะมีแบบว่า แปลนห้องระบบน้ำของเราว่า อ่า อะไรอยู่ตรงไหนเพื่อให้เราเข้าใจง่ายก็คือติดไว้หน้าชาร์ตแบบนี้เลยอันนี้คือส่วนของปูนะคะแล้วทีนี้แบบฟอร์มในการใช้เช็คระบบน้ำรายวันเนี่ย ถามว่าใช้แบบฟอร์มไหนดีบอกเลยค่ะว่าแบบฟอร์มเนี่ยขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรคะความถนัด การดีไซน์ของแต่ละศูนย์หรือของแต่ละบริษัทน้ำที่เราเช่าซื้อระบบน้ำนั้นๆเนาะซึ่งการตรวจของของหน่วยปูนะคะก็จะใช้แบบแบบนี้ ซึ่งให้มันอยู่ในแผ่นเดียวซึ่งปูมองว่าแผ่นเดียวเนี่ยมันจะง่ายต่อการตรวจเช็คนะคะแผ่นนี้ก็จะแบบหนึ่งเดือนเลยก็จะมีวันที่ข้างบนเนาะมันจะง่ายต่อการตรวจเช็คแล้วมันก็จะง่ายต่อการแบบ เปรียบเทียบด้วยสมมติว่าวันนี้ตรวจไป pressure มันแบบ อยู่ในเกณฑ์ดีมาตลอดเลยเฮ้ยตรงนี้ทำไมมันโผล่มาเท่านี้มันก็จะแบบย้อนหลังเปรียบเทียบได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดปัญหาหรือไม่เกิดปัญหาปุ๊กก็เลยมองว่าแผ่นเดียวมันแบบเออสบายสบายดีอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ๊จะถ่ายรูปนี้แล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ตรงหน้าเพจของปุ๊ให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะอ่ะเรามาต่อกัน แล้วเราจะเริ่มตรวจอย่างไร เอาง่ายๆเลยค่ะที่ปุ๊เคยแบ่งปันไปเนาะในเรื่องของระบบน้ำอ่ะตั้งแต่ pre-treatment treatment แล้วก็การนำไปใช้ คือเราต้องตรวจทุกส่วนทีนี้เราก็มาดูว่าในส่วนของ pre-treatment เนี่ยเราตรวจอะไรบ้างเอาตั้งแต่ท่อนแรกเลยท่อนแรกท่อนแรกจำได้ไหมที่ปุ๊เคยบอกว่า pre-treatment ย่อยอ่ะเออท่อนแรกมันก็ตั้งแต่อะไรอ่ะตั้งแต่ ตัว solenoid valve มาหาถังคลอรีนมาหาถังน้ำดิบมาหา feed pump นึกออกไหมเออตรงนั้นแหละเราจะดูอะไรบ้างเราก็ดูตั้งแต่ถังคลอรีนเลยว่าปริมาณถังคลอรีนอ่ะมันมีกี่ลิตรอ่าวันนี้มันมันอยู่ที่กี่ลิตรวันต่อไปมันอยู่กี่ลิตรเราก็ลงบันทึกไปเสร็จแล้วปุ๊บคลอรีนเนี่ย เราก็ต้องตรวจด้วยว่าคลอรีนในน้ำดิบเนี่ย มันมีปริมาณเท่าไหร่ซึ่งตามมาตรฐานที่กำหนดก็คือ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม ถูกไหมคะแล้ววิธีการเอาน้ำดิบอะไปตรวจดูค่าคลอรีนเนี่ยไปเอาตรงไหน ก็ต้องไปเอาตรงไหน คลอรีนมาน้ำดิบแล้วมันก็ feed pump ปั๊มมาก็คือก่อนหน้าถังมัลติมีเดีย มันจะมี อ่า pressure pressure เกิดเอ้ pressure gauge อยู่ข้างบนแล้วมันก็จะมีอ่าก๊อกน้ำที่เปิดน้ำได้นั่นแหละค่ะตรวจคลอรีนในน้ำดิบคือเราตรวจตรงหน้ามัลติมีเดียเราก็เปิดมาค่ะซึ่งวิธีการที่เราใช้ตรวจคลอรีนเนาะเขาก็จะเรียกว่าวิธีอ่า เออพูดพูดจำไม่ได้อ่ะ orthotoluidine ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณเนี้ยคือวิธี orthotoluidine ก็คือการเปิดน้ำมาแล้วเราก็ใช้แผ่น test อะค่ะ อ่าแผ่นหยดพูดผิดคือหยดออกมาแล้วอ่ะมันก็จะเป็นความเข้มมันก็จะเป็นสีเหลืองนึกออกไหมมันก็จะเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วเราก็เอาสีเหลืองที่เราได้อ่ะไปเทียบ กับสเกลในหน้ากล่องอ่ะเขาก็จะเทียบว่าเหลืองอ่อนๆแบบนี้เท่าไหร่เหลืองอ่อนๆแบบนี้เท่าไหร่เหลืองเข้มๆแบบนี้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ไปเทียบเราก็จะได้แล้วว่ามีปริมาณคลอรีนเท่าไหร่ในน้ำดิบของเรา ไม่สับสนนะ ถังคลอรีนดูว่าคลอรีนเหลือกี่ลิตรแล้วก็มาตรวจดูว่าค่าคลอรีนในน้ำดิบเราอะ มีปริมาณที่กำหนดหรือเปล่า ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม หรือไม่ด้วยการใช้น้ำหน้าถังมัลติมีเดีย แล้วหยดสารลงไปด้วยวิธีออโทโตดีนดูสีแล้วมาเทียบนี่คือตรวจเช็คคลอรีน ในถังน้ำดิบ พออันดับต่อมาตรวจอะไรคะเราก็มาตรวจ feed pump นั่นก็คือ ในส่วนของ ปั๊มน้ำดิบนั่นแหละเขาศัพท์เราต้องจำด้วยนะว่ามันเรียกว่า feed pump เออ feed pump มันเป็น feed pump หนึ่งหรือ feed pump สองเราก็ติ๊กไป feed pump หนึ่ง on อ่าวันที่หนึ่ง feed pump มันก็เขียนไว้ปั๊มหนึ่งปั๊มสองเราก็ติ๊กปั๊มหนึ่ง on ถ้าวันนี้มันเป็นปั๊มสองก็ปั๊มสอง on โอเคไหมอ่าเราก็ติ๊กแค่นั้น พอเสร็จหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นในส่วนของอ่ามัลติมีเดียใช่ไหมคะมัลติมีเดียมันก็จะมาที่ต่อไปจะมาที่อะไร softener ตรงหลังมัลติมีเดีย ตรงเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าอ่า softener มันคือกรองอะไรความกระด้างของน้ำถูกไหมคะ ความกระด้างของน้ำเพราะฉะนั้นเราจะตรวจเช็คอะไรก็คือจะต้องตรวจเช็คความกระด้างของน้ำคือ เราจะตรวจเปรียบเทียบ วิธีการตรวจความกระด้างของน้ำหรือตรวจ hardness เนี่ย มันก็คือใช้วิธี อี ดี ที เอ ซึ่งหน้า soft อะเวลาที่เราตรวจเนาะเราจะตรวจเปรียบเทียบคือน้ำหน้า softener กับน้ำหลัง softener น้ำหน้า softener เวลาตรวจออกมา หยดสีแล้วมันจะกลายเป็นสีอะไร สีน้ำเงินเข้ม แล้วพอเสร็จปุ๊บ มันเข้ามา softener เสร็จแล้วผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วปุ๊บ หลัง softener หยดหยดสารละลายลงไปแล้วอ่ะ มันจะต้องเป็นอะไรคะ สีม่วง นึกออกไหมคะ เราก็จะได้เปรียบเทียบกันว่า อ๋อ หน้า soft เนี่ย ความกระด้างมันยังไม่ได้รับการกรองผ่าน softener เลย มันยังเป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่พอเมื่อมันผ่าน softener มาแล้ว มันก็จะกลายมาเป็นสีม่วง นั่นแปลว่า อ่า ค่าระดับ hardness น่ะ มันได้ถูกกำจัดขจัดออกไปแล้ว โอเคไหม อันนี้คืออันที่ที่จะตรวจต่อมา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัวต่อมาก็คือเป็นอะไร เป็นคาร์บอนละ คาร์บอนก็จะมีคาร์บอนหนึ่งคาร์บอนสองถูกไหมคะ วิธีการตรวจคาร์บอน เราจะตรวจหาอะไรในคาร์บอน ก็คือตรวจเช็คดูว่าคลอรีนมันปนเปื้อนไปหรือเปล่า ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ใช้ตรวจเปรียบเทียบ ตรงหน้ามัลติมีเดียเนี่ย เราตรวจเจอคลอรีนในน้ำถูกไหมคะ แล้วเราจะใช้ตรงนั้นก็ได้เป็นตัวเปรียบเทียบ แล้วเราก็มาตรวจหลังคาร์บอนนะคะ ถังคาร์บอน เวลาเราเปิดน้ำมาแล้วเราหยดสารลงไปอ่ะ ถ้ามีคลอรีนมันจะเป็นสีเหลือง ถ้าไม่มีคลอรีนมันจะต้องเป็นสีอะไร เป็นสีใส ถูกต้องไหมคะอ่ามันก็จะต้องเจอว่าเป็นสีใส เราตรวจหลังคาร์บอนหนึ่งปุ๊บก็ต้องใส เสร็จแล้วก็ไปตรวจหลังคาร์บอนสองอีก ก็ต้องใสเหมือนกัน นี่คือการตรวจหาค่าคลอรีน ซึ่งวิธีการตรวจคือเปิดน้ำทิ้ง อย่างน้อยก็คือ หนึ่งถึงห้า ลิตรอะค่ะ ถ้า ถ้าเอาง่ายๆอ่ะที่จริงมันก็เปิดห้าลิตรนั่นแหละตามตำราที่เราเรียนมาเนาะห้าลิตรนี้เท่าไหนก็หนึ่งถังน้ำยาแกลลอนน้ำยาเราอะเออให้เราจำง่ายๆเอาแกลลอนน้ำยาเราก็ได้ลองแล้วก็เปิดน้ำทิ้งเลยแล้วเราก็เอาแก้วตวงอะอีกทีหนึ่งเข้าไปเอาน้ำมาเพื่อหยดสารทีนี้ ถามว่าที่ตรวจมาทั้งหมดแล้วตรงนี้อันนี้คือตรวจหาสารแต่ในระหว่างนั้นสิ่งที่จะต้องตรวจก็คือค่าของ pressure แรงดันเราต้องตรวจด้วยตั้งแต่ มัลติมีเดียเลยก่อนเข้าถังหลังเข้าถังก่อนเข้าถังแล้วก็หลังออกจากถัง softener ก็เหมือนกันหน้า softener pressure เท่าไหร่หลัง softener pressure เท่าไหร่เอา pressure เนี่ยมาลบกันค่ามันก็จะต้องไม่เกินเท่าไหร่คะสิบ พี เอส ไอ ถูกต้องไหมอ่าถ้าค่าเกิดว่าถ้าค่ามันมากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันแล้วแหละว่าไอ้ตัวสารต่างๆที่มันอยู่ในถังแต่ละถังเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าโอเคไหมเสร็จแล้วก็ต้องดูอะไร ดูนาฬิกาด้วยดูเวลาด้วยเวลาตรง pressure gauge อะค่ะมันจะกระพริบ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 แล้วเราก็ดูว่าเฮ้ย ใน ในตัวหน้าปัดเนี่ยมันขึ้นเก้าโมงเก้านาทีแล้วนาฬิกาในมือเราเนี่ยหรือในโทรศัพท์เราเนี่ยมันกี่โมงตรงกันหรือเปล่าเพราะอะไรต้องเช็คนาฬิกามันก็จะได้รู้เวลาการ อ่า regenerate การ backwash ซึ่งมันก็จะตรงกับเวลาในปัจจุบันโอเคไหมคะ